ที่มาที่ไปของการออกแบบงานประดับตกแต่งสถานที่นะครับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีนี้นะครับมีที่มาจากคอนเซปต์ของความอุดมสมบูรณ์นะครับซึ่งเรามองความอุดมสมบูรณ์เนี่ย ไปที่ตัวบัณฑิตด้วยก็คือเรื่องของความรู้นะครับเรื่องของจริยาหรือจรรยาบรรณนะครับแล้วก็เรื่องของปัญญาที่เป็นความฉลาดหลักแหลมนะครับ เราสะท้อนผ่านเรื่องของ นาคาคติก็คือเรื่องของนาคนะครับซึ่งเป็นความเชื่อในพื้นถิ่นของภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับโดยเฉพาะในภาคอีสานนะครับเราเชื่อว่านาคเนี่ยเป็นบรรพชนนะครับ ของเรานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ที่สะท้อนผ่านเรื่องของหม้อปุรณกตะนะครับซึ่งเป็นคติมีมาแต่โบราณนะครับซึ่งชาวอีสานก็จะเรียกว่าหม้อดอกทั้งสองส่วนนี้ก็จะสื่อสะท้อนนะครับออกมาในงานของการออกแบบแล้วก็การสร้างสรรค์ตั้งแต่พระแท่นประทับเวทีนะครับส่วนที่บัณฑิตนะฮะเดินเข้ามาในหอประชุมกาญจนาภิเษกนะครับ ทั้งนาคหรือนาคาคติทั้งหม้อปุรณกตะก็จะถูกสร้างสรรค์ผ่านรูปแบบรูปทรงและก็วัสดุที่มีอยู่ในพื้นถิ่นอีสานเป็นหลักเป็นสำคัญ
คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับได้รับมอบหมายให้เป็นผู้รับผิดชอบนะครับในการออกแบบตกแต่งเวทีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นภารกิจหลักของคณะศิลปกรรมศาสตร์เองนะครับในการที่จะทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมอีสาน ซึ่งปีนี้คณะได้มีการออกแบบตกแต่งด้วยคอนเซปต์ เรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ความบริบูรณ์นะครับโดยนำแนวความคิดเรื่องของการกำเนิดนะครับภาคอีสานหรือดินแดนล้านช้างในในภาคอีสานเป็นหลักนะครับ สู่รูปแบบการตกแต่งเวทีพระราชทานปริญญาบัตรในส่วนต่างๆมาเป็นแนวคิดในการออกแบบตกแต่งเวทีในปีนี้นะครับ